Okay. Yeah.
ทางการไทยประกาศห้ามส่งไฟฟ้า น้ำมัน และสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปให้ฝั่งท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมา รัฐบาลเมียนมาโต้กลับไทยด้วยการปิดชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็ก ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวตอบโต้ทันทีว่าประเทศหรือใครได้รับผลกระทบกันแน่ เพราะอาหารการกินฝั่งเมียนมาต้องนำจากไทยไป ถ้าปิดด่านจริงเหมือนกับบล็อกตัวเองให้อยู่กับความอดอยาก ฝั่งเมียนมาลำบากกว่าฝั่งไทยแน่นอน ขณะที่ฝั่งท่าขี้เหล็ก พบรถบรรทุกน้ำมันที่จะส่งน้ำมันข้ามไปยังฝั่งท่าขี้เหล็ก ตกค้างอยู่บริเวณจุดพักรถเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถส่งไปยังฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาได้ ปั๊มน้ำมันในท่าขี้เหล็กเริ่มมีปัญหาเรื่องความแออัด และปั๊มน้ำมันเลื่อนเวลาเปิดทำการน้อยลงจากเดิมที่เคยเปิดประมาณ 7 โมงเช้าเลื่อนเป็นเปิด 9 โมงเช้า ทีมข่าวตระเวนสำรวจท่าข้ามตามแนวชายแดนริมแม่น้ำเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พบยังมีการเปิดให้ประชาชนข้ามไปมาตามปกติ ท่าข้ามบางแห่งใช้ ในการส่งสินค้าข้ามไปยังฝั่งเมืองเมียวดีเป็นหลัก นอกจากนี้ยังพบเจ้าหน้าที่ทหารยืนประจำการอยู่ตามแนวริมแม่น้ำเมย ป้องกันการลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะเราจะมาพูดถึงกรณีนะครับที่มีข่าวว่า ประธานาธิบดีของพม่านะครับ เรียกว่า มีมาตรการตอบโต้ประเทศไทยนะฮะบังอาจไปตัดไฟ ไม่ส่งน้ำมัน แล้วก็ตัดเน็ต ทำให้ประเทศพม่าว้าวุ่นวุ่นวายกันไปหมดเลยเดือดร้อนกันไปหมด ดังนั้นเพื่อจะตอบโต้ประเทศไทย พม่าก็เลยมีนโยบายนะครับสั่งห้ามเยาวชนอายุ 18 ถึง 35 ปี เดินทางไปประเทศไทย ห้ามเข้าประเทศไทย เรียกว่าห้ามข้ามประเทศพม่ามาไทยเด็ดขาดมาวิเคราะห์ว่า สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย เพื่ออะไร หนึ่ง พม่าอยากอยู่ประเทศพม่าใช่หรือไม่ ถ้าประเทศพม่าหรือคนพม่าอยากอยู่ประเทศไทยอยากมาประเทศไทย มาหาความเจริญ มาหาสิ่งดีๆใส่ตัว ก็แสดงว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งเผด็จการ และก็ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดกับคนไทย มันเกิดกับคนพม่า ถามคนไทยก็อาจจะชื่นชอบด้วยซ้ำว่าดี อย่ามาเลย ดังนั้นเราไม่รู้ว่าวิธีคิดของคนพม่าเขาคิดว่า เขามีไพ่เหนือกว่า ก็คือมีแรงงานไม่ให้ไปที่ประเทศไทยหรือเปล่า จริงๆเรื่องการไม่ให้เด็กเยาวชนนะฮะเยาวชนอายุ18ปีก็ถือว่าการก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่ นะฮะมีวุฒิภาวะ ดังนั้นเท่าที่ได้ยินก็คือประเทศพม่านะฮะขาดแคลนทหารหรือคนหนีทหาร เมื่อหนีทหารมาเช่นมาทำงานตั้งแต่อายุ ต่ำกว่า18มาแล้วกูก็ไม่กลับหนีทหารอยู่ประเทศไทยสบายสบาย ทำไมต้องรบกัน ทำไมต้องให้พวกเรามาเป็นทหารแล้วพาไปรบแล้วก็ตายแล้วก็แพ้ ดังนั้นเรื่องนี้เองก็มีเคราะห์กันว่า มาตรการตอบโต้นี้คือการตอบโต้หรือว่าเป็นความต้องการของผู้นำพม่าเอง ที่ขาดแคลนทหาร ส่วนการ ห้ามตั้งแต่อายุ18จนถึงอายุ35ก็คงเป็นวัยฉกรรจ์ แสดงว่าจะให้แต่คนมีอายุเข้ามาในประเทศไทย ใช่หรือไม่ เพื่อจะมาอยู่ในประเทศไทย เพื่อจะได้สวัสดิการคนชรากับประเทศไทยเหรอ35 ปีขึ้นไปวัยฉกรรจ์ วัยอยากทำงาน แต่18ถึง35เป็นวัยฉกรรจ์ที่พม่าจะเอาไว้ใช้งาน ในการเป็นทหาร ได้ข่าวว่าตอนนี้นะฮะกองกำลังทหารเรียกว่า ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวลบเมื่อไหร่ก็แพ้ชาติพันธุ์ต่างๆจนจะคัดเลือกทหารจากเพศหญิงแล้วนะฮะตอนนี้ ดังนั้นการตอบโต้ครั้งนี้ผมกลับมองว่ามันไม่ใช่การตอบโต้แต่ ผู้นำพม่าจะถือโอกาสนี้ ไม่ให้หนีออกไปเพราะว่ารู้สึกว่า พม่า แสดงว่า ผู้นำพม่ารู้แล้วครับว่าหลังจากนี้ประเทศเขาเนี่ยลำบากแน่ ประเทศเขาลำบากแน่เมื่อใดที่ แสดงว่าเมื่อลำบากมากๆเนี่ยคนก็ไม่อยากอยู่พม่า ดังนั้นก็รีบชิงประกาศ นโยบายเลยว่าไม่ให้เยาวชน 18 จนถึง 35 ปีเนี่ย ออกจากประเทศไม่ให้ข้ามไปเลย จริงๆเป้าหมายก็คือจะอาศัยสถานการณ์นี้นะครับที่ประเทศกำลังแย่ ก่อนที่ไทยจะตัดนั่นตัดนี่ก็แย่อยู่แล้วเนี่ยยิ่งมาตัดใครจะอยู่ประเทศตัวเองล่ะทีนี้ก็ต้องหนีเข้าไทย ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วด่านต่างๆก็ต้องเข้มงวด ด่านต่างๆก็ต้องเข้มงวดใครจะรู้อ่ะเกิดมีคนบ้าคนนั่นคนนี่อาจจะทำอะไรไม่ดีก็ได้ดังนั้นทหารไทยทุกพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนทั้งหมด ก็จะต้องเข้มงวด ยิ่งจะมีการทะลักเข้าไปในประเทศไทยมากมายด้วยซ้ำ นะครับ ดังนั้นนโยบายนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่ตอบโต้ประเทศไทยหรอกครับ แต่จะอาศัยสถานการณ์นี้เพราะว่าประเทศเขาเดือดร้อนมากแล้วเนี่ยนะยังมันเดือดร้อนซ้ำเนี่ยนะ เดี๋ยวคนอายุประมาณนี้ก็จะหนีออกจากประเทศอีก นะดังนั้นไม่ใช่การตอบโต้นะ เพราะว่าทุกคนอยากมาอยู่ประเทศไทย อยากมาอยู่ประเทศไทยยิ่งไม่มีฟงมีไฟกูไปอยู่ประเทศไทยดีกว่า นะฮะอยู่ก็เดือดร้อนนี่นะฮะ จริงๆแล้วควรจะนึกนะเพื่อปกป้องประเทศตัวเองนะหนึ่งต้อง ไล่คอลเซ็นเตอร์ออกก่อน เมื่อไม่มีคอลเซ็นเตอร์ออกก่อนทุกอย่างก็จะเป็นปกติ แต่ถ้าพวกคุณไม่ปกป้องประเทศตัวเองไม่ขับไล่คอลเซ็นเตอร์ คุณก็ต้องอยู่อย่างนั้นยาว เพราะว่ารองนายกจากประเทศไทย คุณภูมิธรรมบอกว่าเฮ้ยประกาศอะไรเหรอ ถ้าประกาศอย่างนั้นแสดงว่าบล็อกประเทศตัวเองให้ลำบากนี่นะเรียกว่าโต้ไปอย่างฉับพลันทีเดียวนะครับ กลายเป็นว่านะครับการตอบโต้ของรองนายกของเราครั้งนี้นะครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกว่าคนไทย ไปเม้นชื่นชม <laughs> ไปเม้นชื่นชมว่ามันต้องอย่างนี้สิ เราเป็นประเทศขนาดนี้แล้ว จะต้องเป็นผู้นำเขา จะต้องมีความคิดที่เฉียบแหลมที่เฉียบขาด ตอบโต้ไปเลย คุณไม่ให้คนออกจากประเทศคุณ ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่แสดงว่าคุณบล็อก ประเทศตัวเองให้ลำบากต่อไปเรื่อยๆ ประเทศไทยก็ไม่มีเจตนาที่จะไม่ได้ช่วยพม่าประเทศไทยช่วยพม่ามาตลอดชีวิต ช่วยทุกอย่าง ช่วยให้แรงงานมีรายได้ ช่วยอะไรต่างๆให้เงินช่วยเหลือเต็มไปหมดเลย ดังนั้นประเทศไทยไม่มีความคิดจะทำแบบนี้เพื่อจะให้คนพม่าเดือดร้อน แต่คนพม่าไม่ช่วยตัวเองร่วมกับประเทศไทยจีนเพื่อขับไล่คอลเซ็นเตอร์ ตอนนี้ประเทศลาวก็นึกได้แล้วเจอของแข็งไป เรียกว่าเสดิร์ดเลย จากจะขายให้ยินดีปรีดาเพื่ออยากเอาชนะไทยเจอไม้แข็งเข้าไปครับ หยุดเลย ค่อยๆลดว่าจะปล่อยกระแสไฟจาก30เมกะวัตต์ก็มา13เมกะวัตต์ แล้วก็มีคนโชว์นะครับเอกสารจากนายกลาวบอกว่า จะไม่มีการขายไฟให้กับ call center อีกนะครับจับตาดูว่าลาวเขาจะมาไม้ไหนนะครับผมนะฮะผมเชื่อว่า เจอหัวหน้าจีนนะครับ กำชับมาแน่นอน เรียกว่าถอยกรูดกรูดกรูดเลยนะฮะ ดังนั้นการที่พม่า ปิดด่านตอบโต้ทางไทยเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่การตอบโต้ การตอบโต้ของเขาก็คือใช้โอกาสนี้ในการไม่ให้คนที่อายุที่เขาต้องการเนี่ยชายฉกรรจ์เนี่ยนะฮะไม่ให้ข้ามประเทศตัวเองมาพอข้ามมาแล้วมันไม่ข้ามกลับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การตอบโต้แต่อาศัยโอกาสนี้ ที่จะไม่ให้คนที่กำลังเดือดร้อนซ้ำเนี่ยนะฮะจะหนีออกจากประเทศตัวเองนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโอเคครับEP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ